ทุกศาสนา จึงสอนในเรื่องของการทำบุญทำทานการบริจาค วัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ ภายนอกเนี่ย มนุษย์รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าการให้เนี่ยทำให้เกิดความรักใคร่เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้สังคมปลอดภัยและก็มีความยั่งยืน อันนี้ทางด้านภายนอก แต่คนที่ไม่ให้เนี่ยนะครับมันมีเยอะเพราะมันเกิดการขี้เหนียวเพราะฉะนั้นศาสนาก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการในการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดปราศจากมลทินแห่งความตระหนี่ถี่เหนียวโดยการสอนให้คนทำบุญทำทานบริจาคมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยมีน้อยจะทำมากมีมากจะทำน้อยไม่ว่ากันตามศรัทธาและฐานะตามความสะดวก ภาษาไทยก็เรียกว่าการทำบุญทำทานการบริจาค ภาษาอาหรับเรียกว่าซอดาเกาะห์ แต่นี้เมื่อให้ทำบุญทำทานตามความสะดวกตามความสมัครใจแล้วบางคนเห็นว่าไม่เป็นข้อบังคับก็ไม่ต้องทำก็ได้ฉันก็ไม่ทำ นะครับยิ่งศาสนาเนี่ยบอกว่าแม้กระทั่งการให้ยิ้มเนี่ยก็เป็นทาน คนมีสตางค์มันก็ให้ทานโดยการยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวสตางค์ในกระเป๋ามีไม่ยอมพักเพราะว่าฉันให้ทานแล้วโดยการยิ้ม เพราะฉะนั้นนะครับอิสลามก็จึงมีมาตรการอีกอันหนึ่ง นะครับมากำหนดว่า เมื่อครบรอบปี จันทรคติ 354 วัน ทุกคน ที่เป็นมุสลิมผู้ศรัทธาในพระเจ้า จะต้องแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ด้วยการจ่ายซะกาต ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้ นะครับ เรื่องของซะกาตเรามาดูว่าคำบัญชาเรื่องซะกาต มีมาก่อนสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะศาสนาเนี่ยนะครับมีมาพร้อมกับมนุษย์ เพียงแต่ว่าศาสนาเนี่ยถูกประทานมา ตามสภาพตามสถานการณ์ของสังคมมนุษย์ สังคมเล็กยังไม่ต้องการกฎระเบียบมากศาสนาก็ ไม่มีหลักการมีข้อปฏิบัติอะไรมากมาย มีหลักการหยาบๆมาเพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติเพราะไม่จำเป็นต้องการรายละเอียดมากมายนะเหมือนกับเด็กที่เข้าป .1 จะไปเรียนวิชาแคลคูลัสเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเรียนเลขไปก่อน1 บวก 1เท่ากับ2 2 2เท่ากับ4แล้วก็ค่อยๆเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องของการทำบุญทำทานก็เหมือนกันก็มีมากับมนุษย์ตั้งแต่มีมนุษย์คนแรก ยิ่งมีมนุษย์มากเท่าไหร่ การบริจาคทานการช่วยเหลือเอื้ออาทรยิ่งเป็นความจำเป็นมากขึ้นเพราะว่ามนุษย์เนี่ย ได้รับปัจจัยยังชีพเท่ากันบางคนได้เกินบางคนขาดเพราะฉะนั้นคนเกินก็ต้องให้กับคนที่ขาด แต่ว่าเมื่อเป็นความสมัครใจคนบางคนไม่อยากจะให้เพราะว่าความตนีทีเหนียวศาสนาจึงต้องวางมาตรการบังคับด้วยการกำหนดเรื่องการจ่ายซะกาตและก็เรื่องซะกาตเนี่ยนะครับมีมาก่อนหน้าสมัยท่านนบีมุฮัมมัด นะครับเราพบในคัมภีร์กุรอาน อัลลอฮ์ได้ทรงบอก หัวหน้าพวกบันิอิสราเอลอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า พวกบันิอิสราเอลก็คือลูกหลานของนบียะกูบเมื่อประมาณ 3,000-4,000 ปีก่อนหน้านี้ นะครับพวกบันิอิสราเอลก็คือลูกหลานอิสราเอลอิสราเอลเป็นฉายาของนบียะกูบ แล้วก็ในหมู่พวกอิสราเอลเนี่ยมีนบีเกิดขึ้นมากมายนบีมูซานบีดาวุดนบีสุไลมานพระเยซูนี่ก็เป็นคนหนึ่งในลูกหลานอิสราเอลที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบี เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ประทานหลักการ นะครับเรื่องการปฏิบัติศาสนาให้แก่ลูกหลานอิสราเอลโดยผ่านทางนบีทั้งหลาย นะครับเราพบในคัมภีร์กุรอานว่าอัลลอฮ์ได้ทรงบอกหัวหน้าพวกบันิอิสราเอลทั้ง12กลุ่มว่าจงดำรงละหมาดและก็จ่ายซะกาตหลักการนี้มีมา 3-4 พันปีก่อนหน้าสมัยท่านนบีมุฮัมมัดนี่คือหลักฐานแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ลูกหลานอิสราเอลไม่ได้ปฏิบัติ ซะกาตจนหลงลืมไปว่าซะกาตเนี่ยเขาทำกันอย่างไร นะครับอัลลอฮ์ยังบอกเลยนะครับว่าฉันจะอยู่กับสู่เจ้าถ้าสู่เจ้าดำรงละหมาดและจ่ายซะกาตและศรัทธา ในรอซูลของฉัน นะครับเอาเราดูต่อไปนบีอิสมาอีลซึ่งเป็นลูกชายของนบีอิบรอฮีมบรรพบุรุษทางสายเลือดบรรพบุรุษทางความศรัทธาของชาวอาหรับมุสลิมและก็ชาวอิสราเอล นะครับได้กำชับคนของท่านเรื่องละหมาดและก็จ่ายซะกาตนะครับคัมภีร์กุรอานกล่าวว่าและได้มีกล่าวไว้ในคัมภีร์ถึงเรื่องราวของอิสมาอีล เขาเป็นผู้ที่ซื่อตรงต่อสัญญาเป็นรอซูลเป็นนบีคนหนึ่งเขาสั่งคนของเขาให้ดำรงละหมาดและก็จ่ายซะกาตอันนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์กุรอานบอกให้เรารู้ว่าหลักการซะกาตเนี่ยไม่ได้เป็นของใหม่ที่ประดิษฐ์ขึ้นในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เป็นหลักการที่ ปฏิบัติกันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่พอนบีไม่อยู่ลูกหลานอิสราเอลหลงลืมไปและก็ไม่ปฏิบัติจนหลักการเนี่ยหายไปนบีอีซาหรือพระเยซูนะครับก็มาเตือนอีกนะครับว่าพระองค์เนี่ยได้ทรงสั่งฉันในเรื่องของละหมาดและซะกาตตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่นบีอีซาหรือพระเยซูนะครับก็เป็น ลูกหลานของนบียะกูบคือท่านเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มลูกหลานอิสราเอลที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นนบีหรือเป็นศาสนทูตหรือเป็นรอซูลของอัลลอฮ์หรือของพระผู้เป็นเจ้า นบีอีซาหรือพระเยซูเกิดก่อนท่านนบีมุฮัมมัดประมาณ600 ปี แต่หลังจากที่นบีอีซาได้จากโลกนี้ไปแล้ว หลักการเรื่องละหมาดหลักการเรื่องซะกาตได้ถูกละเลย ในการปฏิบัติจึงทำให้ลูกหลานอิสราเอลนะครับหลงลืมเรื่องของการละหมาดจะละหมาดอย่างไรจะหันหน้าไปทางไหนจะก้มกราบอย่างไรเวลาก้มกราบจะอ่านอะไรเวลาโค้งจะอ่านอะไร ลืมไปหมดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไม่ได้มีการสั่งสอนและปฏิบัติสืบต่อกันมาเช่นเดียวกับเรื่องของซะกาตก็เหมือนกัน นะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็หลงลืมแต่อย่างไรก็แล้วแต่มีหลักฐานการปฏิบัติเรื่องซะกาตอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล ซะกาตในสมัยเนี้ยสมัยนบีอีซาเนี่ยนะครับ ถูกกำหนดเอาไว้ในคัมภีร์ไบเบิลนะครับว่าจ่าย1 ใน 10ของผลผลิตการเกษตรและปศุสัตว์เมื่อครบรอบปีจันทรคติ354 วัน อันนี้เป็นข้อกำหนดที่มีอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล นะครับและอายุ 20 ขึ้นไปไม่ว่ารวยหรือจน นะครับต้องจ่ายครึ่งเชเคลเป็นซะกาตเชเคลก็คือเป็น หน่วยเงินของชนชาติอิสราเอลแล้วต้องจ่ายทุกๆ3 ปี นี่คือเรื่องของการจ่ายซะกาตอายุ 20 ปีขึ้นไป จะจนหรือรวย จ่ายเท่ากันหมดนะครับจ่ายครึ่งเชเคล ผมก็ไม่รู้ว่าครึ่งเชเคลเนี่ยมันเทียบกับเงินไทยเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ถ้าชายหนุ่มอายุ 20 จนหรือรวยจ่ายเท่ากันหมดต่อไปผู้จัดเก็บก็คือกองคลังและวิหารแห่งกรุงเยรูซาเล็มนั่นหมายถึงว่านักบวชประจำวิหาร หลวงที่ในกรุงเยรูซาเล็มนักบวชเป็นคนเก็บและเป็นคนรวบรวมบริหารการแจกจ่าย นะครับการแจกจ่ายเนี่ยครึ่งหนึ่งของซะกาตที่เก็บได้ จะถูกจัดสรรให้เจ้าหน้าที่ทางศาสนาที่ทำหน้าที่ตรงนี้รับส่วนแบ่งไปครึ่งหนึ่งจากซะกาตทั้งหมดที่เก็บได้ นะครับ1 ใน 10นะครับจากที่เหลือ หลังจากที่ให้บาทหลวงไปแล้วเนี่ยจะถูกนำไปให้พวกเลวี เลวีก็คือลูกหลานของฮารูนนบีฮารูนเนี่ยเป็นพี่ชายของนบีมูซา และครอบครัวของนบีฮารูนเนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่อะไรถึงมีสิทธิ์ได้